สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เราจะมาเรียนกันในเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เรามาดูความหมายของการบวกกันนะคะ การบวกก็คือการนำจำนวนตั้งแต่2จำนวนขึ้นไป มารวมกัน ผลที่ได้จากการรวมกัน เราจะเรียกว่าผลบวก ผลรวม หรือผลลัพธ์ หรือจะเรียกว่าคำตอบก็ได้นะคะ โดยที่มีสัญลักษณ์แสดงการบวกเป็นเส้นตรง2เส้น ขีด ทับกันแบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์แสดงการบวก ต่อไปเรามาดูความหมายของการลบนะคะ การลบคืออะไร การลบก็คือการนำจำนวนหนึ่งหักออกจากอีกจำนวนหนึ่งนะคะ หรือเป็นการเปรียบเทียบ จำนวน2จำนวน ซึ่งจำนวนที่เหลืออยู่ หรือจำนวนที่เป็นผลต่างของ2จำนวนนี้ เราจะเรียกว่าผลลบ โดยที่มีขีดขีดเดียวแบบนี้นะคะ เป็นสัญลักษณ์แสดงการลบ เด็กๆดูรูปภาพนี้นะคะ รูปภาพนี้จะเป็นรูปภาพของ เครื่องกีฬาชนิดหนึ่งนะคะ อุปกรณ์การเล่นกีฬาชนิดหนึ่งนะคะ คือลูกขนไก่ ลูกขนไก่เนี่ยเราใช้ในการเล่นแบดมินตันใช่ไหมคะ เรามาดูต่อเลยนะคะ ลูกขนไก่เนี่ยมันแยกอยู่ในกล่องและแยกอยู่ด้านนอก เด็กๆดูนะคะ ในกล่องเนี่ยมันจะมีลูกขนไก่ทั้งหมด30 ลูก เห็นไหมคะ แล้วมันอยู่นอกกล่องอีก5 ลูก เห็นไหมคะ ในกล่อง30 ลูก อยู่นอกกล่องอีก5 ลูก ถ้าเราอยากรู้ว่ามีจำนวนของลูกขนไก่ทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็นำจำนวน ที่มันอยู่ในกล่อง มารวมกับที่มันอยู่นอกกล่อง นั่นก็คือ นำ30 มารวมกับ5 คำตอบก็จะได้35 ดังนั้นลูกขนไก่ทั้งหมด มีทั้งหมด35 ลูก เรารู้แล้วนะคะว่าทั้งหมดมี35ลูกทีนี้มีลูกขนไก่ทั้งหมด35ลูกเนี่ยอยู่ในกล่อง30ลูก ถ้าเราอยากรู้ว่ามันอยู่นอกกล่องกี่ลูก เราทำยังไงคะ เราก็เอาจำนวนของลูกขนไก่ที่อยู่ในกล่องมาลบออกจากจำนวนลูกขนไก่ทั้งหมด นั่นก็คือ35ลบ30คำตอบที่ได้ก็คือ5ลูก เรามาดูต่อเลยนะคะ จะเห็นได้ว่าจากที่เราทำมาทั้งหมดมีลูกขนไก่ทั้งหมด35ลูกอยู่นอกกล่อง5ลูก อยู่นอกกล่อง5ลูกเมื่อกี้เราได้วิธีคิดแล้วนะคะว่าจะหาจำนวนลูกขนไก่ที่อยู่นอกกล่องได้อย่างไรทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าแล้วในกล่องล่ะมีอยู่เท่าไหร่วิธีการคิดของเราก็คือนำจำนวนลูกขนไก่ที่มันอยู่นอกกล่องไปลบออกจากลูกขนไก่ทั้งหมด ซึ่งก็คือ35ดังนั้นวิธีคิดของเราก็คือ35ลบ5คำตอบที่ได้ก็คือ30แล้วเด็กๆมาดูนะคะเด็กๆสังเกตความสัมพันธ์ของการบวกและการลบมันจะมีตัวเลขอยู่เพียง3ตัวเท่านั้นเองใช่ไหมคะคือ30 30เด็กๆสังเกตไหมคะว่าจำนวน30ของคุณครูเนี่ยคุณครูจะใช้สีดำทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็5 5เนี่ยคุณครูจะใช้สีม่วงแล้วก็จำนวน35คือสีแดง คุณครูให้สังเกตยังไงคุณครูให้นักเรียนสังเกตความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเพราะความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก็คือการนำคำตอบมาลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งคำตอบที่ได้มันจะเท่ากับจำนวนที่เหลืออยู่ นะคะอย่างเช่นนักเรียนดูในบรรทัดที่2นะคะนักเรียนดูในบรรทัดที่2ในบรรทัดที่2 35ลบ30ใช่ไหมคะเอา30ไปลบออกจาก35คำตอบที่ได้ก็คือ5ส่วนบรรทัดที่3 35ซึ่งมันเป็นคำตอบที่เราเอามาจากข้างบนนะคะลบ5คำตอบที่ได้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจำนวนที่เหลืออยู่ซึ่งก็คือ30เด็กๆค่อยๆดูไปนะคะจำนวนมีเพียง3จำนวนมันเกี่ยวข้องกันอย่างไร มันเกี่ยวข้องกันก็คือเอาคำตอบ มาลบ จากจำนวนใดจำนวนหนึ่งคำตอบที่ได้จะได้เท่ากับจำนวนที่เหลืออยู่ ตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ลูกปิงปองนะคะ เด็กๆดูลูกปิงปองนะคะมีลูกปิงปองอยู่ทั้งหมด2สี คือสีขาวกับสีส้ม มีสีขาวอยู่23ลูกมีสีส้มอยู่25ลูก ดังนั้น23กับ25เอามารวมกันนั่นคือสิ่งที่เรากำลังหาคำตอบว่ามันจะมีลูกปิงปองทั้งหมดกี่ลูกเมื่อเราได้คำตอบมาแล้ว23บวก25เท่ากับ48เรามาดูต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วมีลูกปิงปองทั้งหมด48ลูก นักเรียนดูรูปภาพตามเลยนะคะนักเรียนดูรูปภาพตามเลยมีสีส้มทั้งหมดอันนี้คือสีส้มนะคะ25ลูกแล้วก็มีสีขาว เราอยากรู้ว่ามีสีขาวกี่ลูกเราก็เอาจำนวนทั้งหมดคือ48ลูกนะคะมันเป็นสีส้ม25เราก็เอา48ลบออก25คำตอบจึงเหลือ23คำตอบจึงเหลือ23ตอนนี้มีจำนวน3จำนวนนะคะเดี๋ยวเรามาสังเกตว่ามันเกี่ยวข้องกันอย่างไร48 25 23มันเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะคะเรามาดูต่อเลยนะคะ ต่อเนื่องจากภาพเมื่อกี้นี้คือมีปิงปองทั้งหมด48ลูก ถ้ามันเป็นสีขาว23ลูกเราอยากรู้จำนวนสีส้มว่ามันมีกี่ลูกเราก็เอาทั้งหมดคือ48มาลบออกในส่วนที่เป็นสีขาวคือ23เราก็จะได้ในส่วนของที่เป็นสีส้มคำตอบก็คือ25เรามาสังเกตความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ นะคะ เด็กๆคะคุณครูให้นักเรียนสังเกต สีของจำนวน3จำนวน มันแตกต่างกันอย่างไร จำนวน23คุณครูใช้สีเขียวจำนวน25คุณครูใช้สีดำส่วน48คุณครูใช้สีแดง นะคะเรามาดูต่อนะคะ23คือจำนวนของลูกปิงปองสีขาว25คือจำนวนของลูกปิงปองสีส้มรวมกันแล้วได้ทั้งหมด48มาเรียนดูความเกี่ยวข้องของจำนวนนะคะ เราเอา 48 มาลบออก 25 ได้เท่ากับ 23 เราเอา 48 มาลบออก 23 ได้เท่ากับ 25 เด็กๆดูสิ มันเกี่ยวข้องกัน นักเรียนดู ให้นักเรียนสังเกตจากสี ให้นักเรียนสังเกตจากสีนะคะ นี่คือความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ นะคะ ซึ่งมันก็คือ เมื่อเอาจำนวน2จำนวนบวกกันแล้วได้คำตอบ ถ้าเราเอาคำตอบมาลบออกจากจำนวนใดจำนวนหนึ่ง คำตอบก็คือจำนวนที่เหลืออยู่ นะคะ ทีนี้เรามาดูไม่มีรูปภาพให้เราเห็นแล้ว เรามาดูตัวเลขเลยนะคะ 48 บวก 8 เท่ากับ 48 ขอโทษนะคะ 40 บวก 8 เท่ากับ 48เรามาดูทั้ง 3 บรรทัดเลย นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าคุณครูเนี่ยจะแยกสีของจำนวนให้นักเรียนดูแล้ว ใครพอจะเดาออกไหมคะว่า บรรทัดที่2 48 ลบออก 40 จำนวนนี้คืออะไร อันนี้ก็ดูสีสิคะ สีอะไรมันหายไป สีอะไรมันหายไป สีอะไรหายไปลูก สีชมพูใช่ไหมคะ มาดูสิคะว่าใช่ไหมเอ่ย นั่น ใช่จริงๆด้วยนะคะ นี่แหละค่ะคือความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เมื่อเอาผลบวกมาลบออกจากจำนวนใดจำนวนหนึ่ง จะได้คำตอบเท่ากับอีกหนึ่งจำนวนที่เหลืออยู่ แล้วเด็กๆว่าบรรทัดที่3เนี่ยบรรทัดที่3เนี่ยเด็กๆว่าอะไรมันหายไปจำนวนไหนมันหายไป เดาออกไหมคะ สีชมพูมีแล้ว สีน้ำเงินมีแล้ว ขอโทษสีฟ้ามีแล้ว เด็กๆว่าอะไรมันหายไปคะลูก ได้ไหมคะอะไรหายไป48หายไป เห็นไหมคะ48ซึ่งเป็นสีแดงมันหายไป นักเรียนพอจะเดาทางออกไหม เดาทางออกไหมคะ ดูข้อต่อไปเลยค่ะ ตัวอย่างข้อต่อไปนะคะ54บวก7เท่ากับ61เด็กๆว่าอะไรหายไปนะคะ บรรทัดที่2กับบรรทัดที่3เดาออกไหมคะ คุณครูแยกสีของจำนวนแล้ว เด็กๆว่าบรรทัดที่2บรรทัดที่2ตัวเลขในสี อะไรหายไปคะ สีน้ำเงินคือ61เรามาดูซิใช่61ไหม เรามาดูซิใช่61ไหมใช่แล้วค่ะ61ลบออก54เหลือ7ส่วน61บรรทัดต่อไปลบออกอะไร ลบออก7เหลือ54เรามาดูข้อต่อไปนะคะ 27 บวก 8 เท่ากับ 35 เด็กๆว่าจำนวนนี้อะไรหายไป อะไรหายไปคะ 35 หายไป ถูกไหมเอ่ย ถูกไหมเอ่ย ดูจากสีของตัวเลขถูกไหมเอ่ย เด็กๆว่าถูกไหมคะ ถูกต้องค่ะ ส่วนบรรทัดต่อไป 35 ลบออกอะไรไม่รู้เราเหลือ 8 มันมีตัวเลขอยู่ 1จำนวนที่มันหายไปนะคะ เด็กๆว่าอะไรคะ อะไรมันหายไปคะตรงนี้ เด็กๆว่าอะไรหายไป อะไรหายไป 27 ใช่ไหมคะ นี่คือความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เด็กๆดูตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นข้อที่ 4 แล้วค่ะ 39 บวก 9 เท่ากับเท่าไหร่ บรรทัดที่ 2 นะคะ อะไรก็ไม่รู้ ลบออก 39 เท่ากับ 9 บรรทัดที่ 3 เขาให้มาหมดเลยค่ะ 48 ลบ 9 เท่ากับ 39 เด็กๆพอที่จะเดาออกไหมคะว่าในบรรทัดแรกเนี่ย เราเอาตัวเลขตัวไหนไปเติม ถ้าเราไม่คิดคำนวณ เราสังเกตเอาเองจากตัวเลขที่เขาให้เรามา เด็กๆว่าตัวเลขตัวไหนหายไปคะ มันมีสีม่วง สีชมพู และสีแดง เด็กๆว่าตรงนี้ค่ะ อะไรมันหายไปคะ สังเกตได้ง่ายๆเลย ใช่ไหมคะ สีม่วงมาแล้ว สีชมพูมาแล้ว แล้วอะไรมันหายไปอะคะ อะไรมันหายไป สีแดงมันหายไป เพราะฉะนั้นจำนวนสีแดงก็คือ 48 มาดูซิถูกไหม ถูกต้องแล้วค่ะ จำนวนที่หายไปคือ 48 ต่อไปนักเรียนดูนะคะ ในเมื่อบรรทัดสุดท้ายเนี่ยเขาให้เรามาว่า 48 ลบ 9 เท่ากับ 39 ดังนั้นในบรรทัดที่ 2 มันก็จะมีตัวเลขหายไปอีก 1 จำนวน ซึ่งมันก็คืออะไรนั่นเอง สีอะไรหายไปคะ สีแดงหายไป ซึ่งมันก็คืออะไรคะ 48 ตรงกับที่นักเรียนคิดไว้ไหมคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่า 39 บวก 9 เท่ากับ 48 ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก็คือ การที่นักเรียนเอาคำตอบคือ 48 มาลบออกจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ซึ่งในบรรทัดที่ 2 ก็คือลบออก 39 คำตอบที่ได้ก็คือจำนวนที่มันเหลืออยู่ ซึ่งก็คือ 9 ส่วนบรรทัดสุดท้าย 48 ลบออก 9 อีกหนึ่งจำนวนที่มันหายไป มันคืออะไรคะ มันคือ 39 นั่นเอง นะคะดูจำนวนต่อไปนะคะเรามาดูตัวอย่างในข้อต่อไปเลย60บวก17เท่ากับ77 77ลบออกจำนวนไหนก็ไม่รู้แล้วเหลือ60อะไรไม่รู้ลบออก60แล้วเหลือ17เด็กๆลองเติมให้ครูดูหน่อยแล้วเติมได้ไหมคะสังเกตง่ายๆเลยสังเกตง่ายๆเลยนะคะ77มีแล้วนี่ไง60ก็มีแล้วมาจากนี่ไงคะ อีกตัวหนึ่งที่มันยังว่างอยู่อีกตัวหนึ่งที่มันยังว่างอยู่คือตัวนี้ใช่ไหมคะ คือตัวนี้ใช่ไหมคะซึ่งมันก็คือ อะไรเอ่ย17นั่นเอง นะคะส่วนบรรทัดสุดท้ายนักเรียนเดาออกได้แน่ๆเลยว่ามันคืออะไร คิดไว้ในใจซิว่ามันใช่หรือเปล่า1 2 3ใช่ไหมคะ ใช่ใครทำถูกบ้างลูก โอเค เด็กๆเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมคะเรากำลังเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เรามาดูตัวอย่าง ต่อไป75บวก15เท่ากับ90บรรทัดต่อไปเขาให้เราหาตัวตั้ง บรรทัดต่อไปเขาให้เราหาตัวลบ เด็กๆลองทำดูซิ คุณครู นักเรียนลองคิดตามที่คุณครูพูดนะคะมีจำนวนอยู่3จำนวน2จำนวนแรกบวกกันแล้วได้คำตอบคือ90บรรทัดต่อไป ควรจะเติมอะไรก็เขาบอกว่าความสัมพันธ์ของการบวกและการลบก็คือเมื่อเราเอาคำตอบ มาลบออกจากจำนวนใดจำนวนหนึ่ง ผลที่ได้จะเท่ากับอีกหนึ่งจำนวนนะคะในเมื่ออะไรก็ไม่รู้ว่ามันลบออก15แล้วเหลือ75เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่มันหายไป มันจึงเป็น90ซึ่งเป็นคำตอบของการบวกในข้อนี้เห็นไหมคะ เมื่อนำคำตอบมาลบออกจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งซึ่งในข้อนี้คือ15จะเหลือ ในอีกหนึ่งจำนวนซึ่งในที่นี้ก็คือเหลือ75นะคะส่วน90ลบออกอะไรแล้วเหลือ15ตัวเลขที่หายไป ตัวเลขที่หายไปคืออะไรลองเดาในใจสิลูก ถูกไหมคะมันคือ75นั่นเองซึ่งเป็นอีกหนึ่งจำนวนนั่นเองนะคะ ตัวอย่างที่ 7 นะคะ86บวก14เท่ากับเท่าไหร่ บรรทัดที่ 2 ไม่มีอะไรให้เราเลย บรรทัดที่ 3 แอบมีมาให้แล้วค่ะ100ลบออก14เท่ากับ86เราก็ดูสิคะมันมีตัวเลขอยู่เพียง3จำนวนเท่านั้นเองบรรทัดที่1 86บวก14เท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็เดาได้ไม่ยากเลยมันก็คือจำนวน100ใช่ไหมคะเขาให้เรามาแล้วนี่ไงบรรทัดนี้ไงเขาให้เรามาแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลือกจำนวนที่มันหายไปซึ่งเขาแอบบอกเรามาแล้วล่ะซึ่งมันก็คืออะไรนั่นเอง100นะคะเรามาดูความสัมพันธ์ต่อว่าเมื่อเราเอาคำตอบมาลบออกจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งก็คือ14คำตอบจะได้เท่ากับจำนวนที่เหลืออีก1จำนวนซึ่งก็คือ86เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราก็ต้องเอาคำตอบ มาเป็นตัวตั้ง ในเมื่อบรรทัดที่3เนี่ยเราใช้14จำนวนนี้ไปแล้วใช่ไหมคะ14เนี่ยเราใช้ไปแล้วในข้อนี้มันก็จะเหลืออะไรอยู่คะเด็กๆคะ มันเหลืออะไรอยู่คะ มันเหลืออะไรอยู่คะ86เอ๊ะมันจะ86จริงไหมนะมันเป็นตัวเลขที่หายไป ถูกต้องแล้วค่ะแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่ล่ะคะเหลือเท่าไหร่เนี่ยเราอาจจะไม่ใช้วิธีการคำนวณว่า100ลบออก86เพราะว่าเรากำลังเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบเด็กๆก็ดูเลยว่าไอ้จำนวนอีกหนึ่งจำนวนที่มันหายไปมันก็คืออะไรนั่นเอง มันคืออะไรนั่นเอง14มันคือ14นั่นเอง นะคะทีนี้ หลังจากที่คุณครูยกตัวอย่างมาแล้วทั้งหมด เรามาดูสรุปกันนะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะเขาบอกว่าจำนวน2จำนวนบวกกัน ผลที่ได้ ลบด้วยจำนวนใดจำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้น ผลลบก็คืออีกจำนวนหนึ่ง นะคะจำนวน2จำนวน บวกกัน ผลบวกที่ได้ลบด้วยจำนวนใด จำนวนหนึ่งใน2จำนวนนั้นผลลบก็คืออีกจำนวนหนึ่ง นะคะยากไหมคะเด็กๆไม่ยากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ สิ่งที่นักเรียนกำลังเรียนก็คือ ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เด็กๆต้องทำแบบฝึกหัดด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทบทวน นะคะสำหรับแบบฝึกหัดของคุณครูในวันนี้ คุณครูไม่เน้นวิธีการคำนวณนะคะ คุณครูเน้นให้เด็กๆสังเกต ลักษณะของตัวเลขที่มันมีความสัมพันธ์กัน แล้วเด็กๆเติมด้วยความรวดเร็วเลยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดนี้คุณครูไม่เน้นคำนวณ เน้นให้เด็กๆสังเกตจำนวนที่มันหายไป แล้วหนูก็เอามาเติมได้เลย นะคะ ขอให้เด็กๆทุกคนของคุณครู ขอให้เด็กๆทุกคนของคุณครูเป็นเด็กดีนะคะ แล้วก็เรามาเจอกันในครั้งต่อไป ส่วนจะเรื่องอะไรนั้น เด็กๆต้องคอยติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ